สวัสดีครับผมก็คลิปนี้เนี่ยจะมาสาธิต ระบบ Voice Chat นะครับ ก็คือแชทคุยกันเหมือน โทรศัพท์เลยนะ ก็อาทิตย์ที่แล้วเนาะเป็นการสาธิตเกี่ยวกับระบบแชทด้วยตัวหนังสือนะ รอบนี้เราก็จะมาสาธิตนะการ คุยกันเลยนะ คุยกันเลยในเกม ก็ ตอนนี้เนี่ย ยังทดลองหลาย ๆ แบบนะครับ ว่าแบบไหนที่จะเหมาะสมกับเกม แล้วก็ตอนนี้มีอยู่ 2 แบบที่เลือกใช้ก็คือ แบบแรกเป็นห้องคุยสาธารณะครับ ก็ เวลาจะเข้าห้องอย่างเงี้ยก็ มันจะมีโต๊ะมีเก้าอี้นะครับอะไรเงี้ย แล้วเราก็สามารถกด ที่ไอคอนรูปช่องพูดคุยได้ กดปั๊บมันก็จะเข้ามาที่ ห้องสาธารณะนี้นะครับมันก็จะมีไอคอนโผล่ขึ้นมาทางขวาใช่ไหม ไอคอนรูปไมค์เนี่ยคือเอาไว้ปิดเปิดไมค์เรานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปุ่ม mute voice ก็คือกดออกนะ ซึ่ง การที่จะ คุยแบบสาธารณะเนี่ยต้องอยู่ใกล้ๆสถานที่นั้นด้วยนะครับ ถ้าไกลออกมามากเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้ ต้องเข้าไปใกล้ๆถึงจะ ร่วมวงสนทนาได้นะครับ ลองใช้ดูแต่อีก ID หนึ่ง นะนี่เป็นมือถือ เข้ามาแจม ก็จะเสียงซ้อนใช่ไหม ก็เป็นเสียงจากอีก เครื่องหนึ่งนะเดี๋ยวลองกด mute ไมค์กัน โอเค นะก็จะคุยกันได้เลย แต่ถ้าแบบเดินออกมาก็จะโดนตัดนะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งอันนี้คือสามารถโอเค อันนี้คือจะ คุยได้หลายหลายคนนะหลายคนมากกว่า2คน ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการคุยแค่2คนนะไม่ใช่คุยสาธารณะคุยส่วนตัว นะ วิธีการใช้เนี่ยก็คือให้เรากดไปที่อีกคนนะคนที่เราอยากจะคุยด้วย เราก็จะมีหน้าต่างถามขึ้นมาใช่ไหมมีหลายเมนู ให้เราเลือก call นะครับ call กดปั๊บเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นไปถาม อีกคนนึงนะฮะถ้าเขากดโอเคนะ คุยก็จะ เข้ามาคุยด้วยกัน ก็คุยส่วนตัวได้ ก็จะมี2วิธีตอนนี้นะครับ การคุย